ก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ก็ยังค่อนข้างจะมีโมเมนตัมที่ดีทั้งพวกโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส นะครับโรงพยาบาล
บี ซี เอช
กรุงเทพใช่ไหมครับอืมใช่
อืมอืม บี ดีเอช
ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับก็เป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดนอกนั้นเองตลาดก็ เก็งกำไรนะครับ trading เป็นตัวตัวไปนะครับโดยภาพรวมก็โครงสร้างตลาดก็เป็นลักษณะนี้อีกกลุ่มที่วันนี้เด่นขึ้นมาก็อาจจะเป็นตัว consumer finance ก็จะมีตัว
ค่ะ
อะไรนะสวัสด์ใช่ไหมครับกับตัว
อ่าใช่
เอ็ม ที ซี ซึ่งก็สลับ perform ขึ้นมานะครับซึ่งตัวสวัสด์เองเนี่ยวันนี้จริงๆประเด็นข่าวในช่วงเช้าหลายคนก็คงเห็นแล้วแหละนะครับว่ามีการเปิดเผยนะครับว่าบริษัทย่อยเนี่ยเข้าซื้อตัว Cathay Leasing ก็เป็นการต่อยอดนะครับฐานรายได้เพิ่มเติมก็จริงๆก็มองเป็นบวกนะครับแล้วก็หุ้นนี้มันก็ย่อมานานก็วันนี้ก็คือ perform ขึ้นมานะครับตีคู่มากับตัวติดล้อนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ทำให้บรรยากาศตลาดบ้านเราเองก็ดูเหมือนจะไม่ไปไหน volume ก็บางๆนะครับ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ นักลงทุนเองก็ ยังเป็นภาวะที่เพิ่งกลับมาหลังจากสงกรานต์เนี่ยก็กำลังเรียกว่าตั้งตัวอยู่ <laughs> ตั้งตัวจับจุดกันอยู่นะครับไม่ใช่แค่นักลงทุนหรอกผมก็ต้องจับจุดกันอยู่เหมือนกันนะครับ คือเวลาไม่ได้โฟกัสตลาดนานๆเองเนี่ยนะครับความไวผมเรียกว่าความไวต่อสัญญาณต่างๆมันจะช้าลงนะครับมันเป็นที่มาว่า
อืม
trader เก่งๆหลายๆคนเนี่ยเวลาเขาลงทุนกันเขาจะ ค่อนข้างมีสมาธิแล้วก็ไม่ค่อยไปไหนกัน นะครับจะใช้เวลาเต็มที่เลยนะครับแต่เวลาเขาไป recharge ก็จะไปพักกันนะนี่ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าเวลาสมาธิมันนิ่งนะครับ มันก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของตัวโครงสร้างตลาดได้ชัดเจนได้ละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า น้องๆหลายๆคนที่ตามตลาดอยู่นะครับอาจจะ อาจจะดูรายละเอียดได้เยอะกว่าผมในตอนนี้นะครับผมก็ต้องใช้เวลาในการจูนนิดนึงเหมือนกันครับ
อืมไม่เป็นไรเราก็เหมือนกับ
<laughs>
restart ของเราแล้วเราจะสดมากยิ่งขึ้นนะคะคุณเอส <laughs> คุณเอสต้องสดนะฮะค่ะ
ครับพี่ครับผม ครับผม ครับ
ทีนี้ในเรื่องราวของตลาดก็คือตอนนี้เองตลาดหุ้นทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นฮั่งเส็งปิดนะฮะ
ครับ ครับพี่
ตัว ปริมาณการซื้อขายตลาดหุ้นไทยเลยเบามากเลยวันนี้
บางมากใช่
หรือเปล่าฮะ
ครับผมก็ก็มีส่วนนะครับ
เพราะตลาดอื่นยังปิดอยู่
ใช่ก็มีส่วนนะครับ
อืม
ก็ทำให้ตัวตลาดเองก็ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวกันแคบๆนะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม
ค่ะค่ะ
จริงๆวันนี้ถ้าเราดูก็จะเห็น เอ่ออินโดนีเซียนะครับ
อื
<coughs> ต้องบอกว่า
ม
perform ขึ้นต่อเนื่อง นะครับต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ ไม่สนใจใครจริงๆนะครับปีนี้คือเดินหน้าทำ high แล้วก็ไป
อืมอืม
high ต่อนะครับก็ก็อย่างที่เราเคยพูดคุยกันนะต้นปีว่าปีนี้เป็นปีที่ทิป market เนี่ยจะดี นะครับแล้วตลาดที่น่าจะดีที่สุดก็หนึ่งในนั้นคืออินโดนีเซียนะครับตามมุมมองโนมูระก็ ในเรื่องตัวอัตราการเติบโตเขาที่สูงนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์เชิงบวกจาก ภาพของตัวราคาน้ำมันด้วยนะครับคือโครงสร้างของตัวประเทศเขาเป็น net export energy อ่ะ net energy มันสูงก็เป็นภาพบวกนะครับต่อตัวอินโดนีเซียค่อนข้างเยอะครับผมอืมครับพี่
พลังงาน อืม ก็ fund flow โลกก็น่าจะอยู่ในเอเชียนี้ก่อนนะฮะในภูมิ
ก็ยังก็ยังก็ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมผมก็ย้ำเตือนไปก็ต้องระมัดระวังจุดที่มีสลับไหลออกนะครับแต่แน่นอนว่าจุดสลับไหลออกรวมถึงบ้านเราด้วยล่ะ เวลามันเกิดเรื่องตัวการดึงสภาพคล่องอะไรก็ตามที่ออกมาอีกรอบนึงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสถาบันในประเทศนี่แหละนะครับจะ support ตลาด ในจุดที่เอ่อมันเรียกว่า มี margin of safety นะครับหรือว่ามีเอ่อ upside ในระยะยาวของเขามากขึ้นนะครับคือเซ็ตไปใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย upside มันอาจจะไม่เยอะมากในในระยะสั้นนะนี่พูดถึงระยะสั้นกันก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นในภาพรวมตลาดเองก็รอจับจังหวะกันนะครับวันพรุ่งนี้ผมมองตลาดยังไงก็ยังเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เป็นแนวรับนะครับแนวต้านด้านบน หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับสำหรับตัวเซ็ตไทย นะครับผม
แนวรับก็ไม่ได้เยอะเนาะแนวรับอะ
ก็มองไว้หนึ่งหกหกศูนย์ก่อน
หกศูนย์อืม
อืมครับพี่ ก็คงเป็นแนวรับหลักแล้วก็ถ้าแย่ก็หนึ่งหกห้าศูนย์เท่านั้นครับผม อืม
โอเคก็ยังเบาๆอยู่
ครับ ครับ
เอ่อมีประเด็นที่นักกลยุทธ์วิเคราะห์หลายท่านมองว่าตลาดหุ้นไทยคล้ายกับต้มกบในมุมมองของคุณเอสคืออะไรฮะ
ต้มกบครับ ต้มกบก็คือ โครงสร้างมันอาจจะไม่ได้ดีนะครับแล้วมีปัจจัยลบที่เป็น overhang รออยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รอวันระเบิดอะไรลักษณะนั้นเนี่ย คือต้องมองแบบนี้นะครับว่าในขาหนึ่งเอง เอ่อความเสี่ยงด้านหนี้เราเยอะไหมก็ต้องบอกว่าก็เยอะนะครับในส่วนตัวหนี้เสียแต่ว่าเราเยอะมากในระดับที่จะบริหารจัดการไม่ได้ไหมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมกำลังพูดถึงตัว เอ่อความเสี่ยงของเอ่อการ เห็นต้นทุนทางการเงินที่มันจะเร่งขึ้นเกือบเกือบทั่วโลกแบบรวดเร็วเนี่ย จะทำให้โครงสร้างบางประเทศที่มีภาระหนี้สูง
ค่ะ
เสี่ยงนะครับที่จะเกิดวิกฤตนะครับเพื่อผิดนัดชำระหนี้อะไรลักษณะนั้นไหมเหมือนที่เราเคยเกิดขึ้นในอดีต สมัยตัววิกฤตต้มยำกุ้งอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโครงสร้างมันไม่ได้คล้ายนะครับยังไม่ได้คล้ายแล้วก็
อืม
มีหลายประเทศที่แย่กว่าเรานะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะว่าในกลุ่มที่เป็น Trouble สิบ นะครับของ ตลาด Emerging Market ก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงความผันผวนสูง ในโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย เราไม่อยู่ในกลุ่มนั้นนะเราอยู่ healthy กว่าหลายๆประเทศด้วยซ้ำไปจริงฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องนี้มากกว่าเราด้วยนะครับ เออเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นเลยอย่างเช่นประเทศที่เราเห็นเรื่องตัวศรีลังกาซึ่งมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ประเทศนั้นอยู่ในกลุ่ม Trouble สิบ ที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะพี่ม่อนอืม
อืมอืมอืม
รายชื่อมีอะไรบ้างเนี่ยใครอยากรู้เนี่ยกลับไปอ่านวิเคราะห์กลยุทธ์นะครับปลายปีได้นะผมมีอัปเดตไว้นะครับซึ่งเคยทำไว้แล้วก็ลองกลับไปดูได้นะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเวลามันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ยแน่นอนครับความเสี่ยงเชิงโครงสร้างมันกดบ้านเราอยู่แล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้แย่ขนาดที่จะ
ค่ะ อืม
เอ่อถึงขนาดนั้นนะเรียกว่าถึงขนาดที่ต้องผิดนัดชำระหนี้นะครับหรือว่าเอ่อสี่จะ เกิด recession แรงๆอะไรแบบนี้ยังยังไม่ได้เกิดภาพนั้น แต่ว่าเป็นสายที่เราต้องต้องตามดูดีๆนะครับในเรื่องการบริหารจัดการสำคัญมากนะครับทั้งในเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับทั้งในเรื่องตัวการใช้จ่ายเงินนะครับเพื่อโครงสร้างครับผม
ได้ค่ะคุณเอส
ครับพี่
ทีนี้ค่ะ <coughs> ถ้างั้นในพรุ่งนี้ในเรื่องราวของ เอส ห้าสิบ Series M จะมีทิศทางอย่างไรฮะ
ยังเป็นภาพเดิมนะยังเป็นลักษณะการ sideway แต่ sideway down อยู่นะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยตลอดทั้งวันคือเล่นต่ำกว่า
อืม อยู่กับที่
เก้าเก้าสี่ ต่อเนื่องก็ต้องบอกไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับของตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับก็แนวรับก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ยังมองที่เก้าแปดเจ็ดก่อนนะครับหลุดก็ เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับแนวต้านด้านบนก็เก้าเก้าหกนะครับกับบริเวณ หนึ่งพัน ครับผม
เท่าเดิมเนาะอืม
เท่าเดิมครับพี่ครับ
โอเคในส่วนของ ซีรีส์ M นะฮะ ทีนี้ในส่วนทองคำจะระเบิดหรือยังระเบิด สองพัน ไหมฮะ
ทองคำนะครับทองคำเองอ่ะวันนี้ควรจะเห็นทัช สองพัน นะครับ เอ่อซึ่งก็เคยเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าพอภาพมันกลับขึ้นมา ระยะสั้นๆหนึ่งที่ดูเหมือนโมเมนตัมมันจะแย่ไปแล้วเนี่ยนะครับเขากลับไปยืนได้ แถวบริเวณสักหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้า เอ่อสี่ห้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเป็นกรอบที่บ่งชี้ว่ามันมีคนสู้แล้วก็ยังมองทองคำในเชิงบวกอยู่ แล้วพอโมเมนตัมมันขึ้นมานะครับเบรกบริเวณสักหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ขึ้นมาเนี่ยสองพันเนี่ยเราน่าจะได้เห็นแน่ๆผมคิดว่าวันนี้อาจจะได้ test กัน แต่คำถามต่อว่าเอ๊ะมันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนถ้าต้องคุณถามในลักษณะนี้นะครับ เอ่ออันแรกก่อนเลยนะครับคือต้องยืนนะครับบริเวณ สองพัน ให้ได้นะครับยืนต่อเนื่อง อาจจะเห็นแถวๆ สองพันสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนนะครับแล้วการพักตัวเนี่ยพักได้ไหมพักได้แต่ต้องไม่หลุดนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสำคัญมากนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปดถ้าหลุดเองต้องมองเป็นว่าเอ้ยล็อกกำไรดีกว่านะครับแล้วคนที่เพิ่งมาลองอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีจุดบริหารความเสี่ยง stop ตรงนั้นไว้ก่อนนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปดครับผม
อุ้ย
ครับพี่ อุ้ยอะไรพี่ <laughs> เดี๋ยวผมก็ตกใจนะอุ้ยอีกแล้วเนี่ย
กรณีทองคำที่ระเบิดมาหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะสมมุตินะฮะแล้วคนที่มีสถานะ
ครับพี่
จากเมื่อตอนอ่าวันปิดสงกรานต์เป็นฝั่งรองมา
ก็ถือได้ครับผม
อ๋อแต่ต้องไม่หลุดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับสำคัญครับผม
เท่าทุนเลย
อืม
<laughs> เท่าทุนที่ลองมา
ถึงเก้าเจ็ดแปดเป็นเท่าทุนอ๋อเหรอครับที่มันน่าจะกำไรกันอยู่นะไม่ได้กำไรเหรอมันน่าจะได้แถวหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
<laughs> ไม่ได้กำไร
ห้าศูนย์แล้วแถวนั้นไหมครับอืม
เออตื่นไม่ทันตื่นไม่ทัน
อ๋อตื่นไม่ทัน
<laughs>
อ๋อคือหมายถึงว่าเพิ่งไปเปิดก่อนที่มันจะปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
<coughs> อ๋อโอเคได้ครับผมครับ
อ่า
แต่ไว้แต่
อ่าต้องห้ามหลุดหนึ่ง
ครับแต่สำคัญเนี่ยเบรกสองพันแล้วยืนได้เนี่ยลุ้นได้นะสองพันสี่สิบน่าจะมีโอกาสเลย ให้ตามดูนะครับ
อืม อืม
คือมันจะไม่ไปทัชสองพันห้าสิบอ่ะมันจะไปทัชแถวสองพันสี่สิบ เลเวลนั้นก่อนครับผม
คนมีสถานะ short ก็ต้องหลบไปแล้วใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
จริงๆคนมีสาใช้ short เนี่ยจริงๆวันนี้มันเบรกบริเวณสักหนึ่งเก้าแปดสองขึ้นมาก็ก็ต้องกระชับไปก่อนแล้วนะครับต้องหลบไปก่อนแล้วครับผมอืม
อืม อ่าได้ค่ะ
ครับเพราะแรงเหวี่ยงมันคือดันขึ้นต่อนะครับความหมายคือลักษณะนั้นครับ
อืมเปลี่ยนทุก time frame เลยนะที่ที่เห็นภาพทองคำในตอนนี้เนาะ
เหวี่ยงครับเหวี่ยงครับแต่ว่าโมเมนตัมรอบนี้
ยาวใหญ่
ดูแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอ
ครับผม้ ครับ
อ่ะได้ก็
ครับพี่
ทองคำเป็นขาขึ้นแต่ว่าหุ้นยังเป็นขาลงนะฮะส่วนหุ้นที่สวนตลาดมา เอ่อในตอนนี้อย่างเช่นพวกหุ้นซิกงซิก้าอะไรพวกนั้นแหละฮะคุณเอก
กล้าเหรอพี่ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้ตามในเชิงพื้นฐานเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่าเหมือนมีการ
อ่าโอเค
เตรียมตัวหรือเปล่าจะทำพวก เอ่อ mining ไหมนะครับ mining พวก
อืมอืมอืม
digital asset ใช่ไหมครับพวกขุดคริปโตอะไรพวกนี้ผมเข้าใจว่าประเด็นน่าจะเป็นการเก็งกำไรลักษณะนั้น
ค่ะค่ะ อืม
เอ่อตอบในเชิงเทคนิคต้องบอกโมเมนตัมก็ดีอ่ะโมเมนตัมถ้าเกิด trading ก็ดี
อืม
บริเวณเท่าไหร่เนี่ย สิบ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบอ่ะนะครับวันนี้เขาเขาเล่นเขาก็เล่นแบบแข็งหน่อยก็สิบเอ็ดบาทเก้าสิบขึ้นไป
อืม
test นะครับเหลือเวลายี่สิบนาทีถ้าขึ้นไป
ค่ะ
test ตอนนั้นก็โมเมนตัมน่าจะไปต่อนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านล่างก็ สิบจุดเจ็ด ถ้าต่ำกว่าไม่ดีครับผมครับ
อ๋อคุณได้ตอบคำถามได้ด้วย
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณเอ็ดก็ตอบคำถามหุ้นเก็งกำไรนั่นเองซิก้านะแกตอบได้เพราะว่าเป็นทางด้านนักกลยุทธ์เนี่ยทางด้านเทคนิคด้วยนะคุณเอ็ดไม่เฉพาะพื้น